ผู้บริหารโรงแรมค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด เข้างานกะดึกอยู่บ่อยๆนะคะ จนกระทั่งอยู่ดีๆ มีผื่นแดงขึ้นที่หน้า ระยะเวลาถึง เจ็ด เดือน ผ่านการใช้สเตียรอยด์และทำมาทุกวิถีทาง จนกระทั่งกระทบกับการทำงานเพราะว่าสูญเสียความมั่นใจ ลองมาฟังน้องนุ้ยค่ะ ว่าน้องนุ้ยเจอกับอะไรมา และตอนนี้เนี่ยก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไง
ไปหาคุณหมอคุณหมอก็สเตียรอยด์ทากับทาน คุณเป็นแบบนี้คุณทำใจได้เลยนะว่าคุณไม่มีวันหาย
แปดเดือน
ใช่ที่อยู่ในวัฏจักรแบบนี้ค่ะ
ก็แปล
ร้องไห้หลายครั้งนะคะ คือเราถึงขั้นแบบสวดมนต์เลยอะขอให้แบบเราเจอหนทางสว่างได้ไหมในการที่จะรักษา
ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าลอง Winona อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะ
อืม
มันต้อง take time อยู่แล้ว ย้อนไปเมื่อมิถุนาปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือหน้าเป็นผื่น มันเป็นปื้นนะคะ เวลาเราลูบไปเอามือลูบไปแล้วรู้สึกว่ามันสักๆแดงๆ คันๆ ไปหาคุณหมอคุณหมอก็สเตียรอยด์ทากับทาน เขาก็วินิจฉัยไม่ได้อะว่าเราแพ้อะไร
อืม
จากโรงพยาบาลปุ๊บเปลี่ยนไปเป็นคลินิก คุณหมอพูดว่าคุณเป็นแบบนี้คุณทำใจได้เลยนะว่าคุณไม่มีวันหาย ถามหมอว่าไม่ทานสเตียรอยด์ได้ไหมคะ
อืม
คุณหมอบอกว่าไม่ทานก็ไม่หาย
ดีขึ้นไหม
มันรู้สึกดีขึ้นอาทิตย์เดียวหายเลย
โอ้โห
ผ่านไปสักพักหนึ่งก็เป็นเหมือนเดิมอีก ยาแก้แพ้คือทานทุกวัน แล้วเราต้องใช้ชีวิตที่ต้องเจอคน ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าเออหน้าไปทำอะไรมา
โอ้
อืม
เป็นอะไร
โหตอน ตอนทักนี่น่าจะเกิดความรู้สึกเยอะกว่า
ใช่ คือมัน
เสียเซลล์
กว่าคนไม่ทักนะ
บางบางทีอยากจะบอกว่าไม่ต้องถามได้ไหมคะหน้าหนูแพ้ค่ะอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนั้นคุณสามีว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ให้กำลังใจนะคะพาไปหาหมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น
ให้กำลังใจอืม อืม
เปลี่ยนโรงพยาบาลกับเปลี่ยนหมอ น่าจะประมาณสี่ที่
แปดเดือน
ใช่ ที่อยู่ในวัฏจักรแบบนี้ค่ะ
ก็แปล
ร้องไห้หลายครั้งนะคะ คือเราถึงขั้นแบบสวดมนต์เลยอะขอให้แบบเราเจอหนทางสว่างได้ไหมในการที่จะรักษา
ค่ะ
อันอันนี้คือจริงๆที่เรารู้สึกว่าเหมือนคนเรามันมันสิ้นหวังอะ
ค่ะ อืม
Facebook อะค่ะ มันเด้งมาเป็นหน้าเนี่ยค่ะพี่บี
แล้วไงหน้าพี่บีลอยเข้ามาดึง
สวัสดีค่ะ พี่บี Winona นะคะ วันนี้พี่บีเฮ้ยตั้งใจฟัง ฟังไปเรื่อยๆ ฟังแต่ละคลิป เราก็เลยตัดสินใจว่าลอง Winona ตอนแรกซื้อมาทานหนึ่งกล่องก่อน จนตอนนี้สี่กล่องกระปุกแรกยังไม่ได้เห็นผลอะไรมาก ที่เห็นผลจริงๆเลยคือเรื่องการขับถ่าย
อืม
อ่ะพอเราทานไปปุ๊บเราถ่ายทุกวัน
ค่ะ
อย่างที่บอกอะค่ะ พอทานสเตียรอยด์หนึ่งอาทิตย์เห็นผลเพราะอะไรเพราะมันคือยาไงคะ
ใช่
probiotic มันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่วิตามิน ให้มองเขาเหมือนข้าวก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะ
ค่ะ อืม
มันต้อง take time อยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือถ้าเราเป็นอะไรแล้วเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งจิตตก
อืม
ให้ให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองว่า
อืมอันนี้สำคัญมาก
เอ้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เหมือนพอเราดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็อยากให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงเพื่อ ช่วยเหลือเราอาจจะช่วยไม่ได้ตรงมากหรอกแต่อย่างน้อยที่คนที่เขามีปัญหาเขาก็จะได้แบบเหมือนมีกำลังใจขึ้นว่าขนาดเนี้ยเคยเป็นมาเยอะมากๆอ่ะมันยังหายได้ทุกคนก็ก็จะต้องหายได้ ถ้าเราเป็นอะไรแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งจิตตกให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองว่า
อืมอันนี้สำคัญมาก
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นพอเราดีขึ้นแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยเหลือคนที่เขามีปัญหา